ส่งมือมาให้ฉัน ลองดูกันอีกครั้ง ก่อนเธอจะคิด ก่อนจะตัดสินใจ เธอกำลังสับสน สงบอารมณ์ไว้ ลองนึกเรื่องดีๆเราสองเคยมีกันมากมาย หลับตาลืมเหตุผล ให้โลกมีเราแค่สองคน คนอื่นไม่มีตัวตน และค้นลงไปข้างใน ความสุขในวันนั้น
ถ่ายรูปไหม
ยังหลงเหลืออยู่แค่ไหน ความรู้สึกดีๆ กับคนคนนี้ยังมีบ้างไหม
ขอบคุณนะขวัญ ที่ชวนเรามาวันนี้
อืม ก็ วันนี้สนุกมากเลยอ่ะ
เรารักขวัญนะ ไม่ต้องพยายามแล้วก็ได้ขวัญ เราเข้าใจเรา
คือขวัญขอโทษอะหมอก ขวัญขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกขวัญ ไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึกแหละ
ถ้าเธอไม่รู้สึกฉันพร้อมจะเดินจากไปเธอไม่มีความสุข
ขวัญขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
อยู่กับฉันก็คง ไม่ใช่ฉันเชื่อความรู้สึกมันสำคัญกว่าสิ่งใดไม่เป็นไรเลยฉันเข้าใจ เข้าใจเธอทั้งนั้นแต่ถ้าเธอยังรู้สึกมาเริ่มกันใหม่อีกสักครั้งเพราะฉันมี ความสุขเสมอแค่เธอยืนข้างๆฉันจะให้ทุกสิ่งเพื่อรักเราเป็นอย่างวันนั้นแม้สักเล็กน้อยโปรดบอกฉันว่าเธอยังรู้สึก ขอแค่เธอยังรู้สึก เพราะฉันไม่เคยไม่